ครับผมอันนี้นะครับเราก็บัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว speed นะครับผม นี่นะครับของ ZMR นะครับซีรีส์เหมือน ZMR ตัว แดงดำนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเหลืองแดงนะครับแต่ก็คือการทำงานเหมือนกันทุกอย่างสเปคเหมือนกันทุกอย่างนะครับเป็น speed ความถี่สูงนะครับผม แล้วก็คุณสมบัติของเขาคือเขาสามารถที่จะเซตเป็น bi ได้นะครับก็คือ เป็น speed two way นะครับ2ทางนะครับเดินหน้าถอยหลังได้ ก็เอาไว้เล่นเรืออะไรพวกนี้ได้นะครับผม เล่นอะไรก็ได้ที่มันต้องการถอยหลังกับทางหมุนนะครับหรือจะเล่นเครื่องบิน 4D ก็ได้นะครับผม โอเคครับ นี่ครับเป็น speed 60 แอมป์นะครับสั่งบัดกรีแล้วก็ต่อสายตามที่พี่ใหญ่ สั่งมานะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วงของการ Connect กับคอมพิวเตอร์นะครับผมเพื่อ เซตเรียบร้อยเสร็จก็ต้องมาเช็คนะครับว่าที่เราเซตไว้เนี่ยมัน ใช้งานได้หรือเปล่าซึ่งตอนนี้โอเคครับ Success นะครับผมก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับผมหลังจากเซต Bidirection ในคอมพิวเตอร์เสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็มาทดลองกันนะครับ โอเคครับ คราวนี้มันเป็น bi นะครับเวลาเราจะใช้ Servo Tester Test เนี่ยมันต้องตั้งที่ center นะครับไปตั้งซ้ายสุดหรือขวาสุดไม่ได้นะครับ เราจะลองทิศทางแรกก่อนนะครับ นี่นะครับอันนี้คือหมุนตีลงนะครับตีดูจากนิ้วผมนะครับเดี๋ยวผมจะ กลับทางเป็นหมุนอีกทางหนึ่งตีขึ้นนะฮะ เห็นไหมครับตีขึ้นแล้ว ก็คือหมุนขึ้นอย่างนี้นะครับ อีกทางหนึ่งก็หมุนคนละด้านกัน อย่างนี้ครับ ถ้าอยู่ตรงกลางคือหยุด โอเค เรียบร้อยครับโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ Airboat นะครับของพี่ใหญ่นะครับผม ยังไงถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เล่นผมจะถ่ายคลิปมาให้ชมกันอีกทีนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับผมส่งงานครับขอให้เล่นอย่างสนุกและปลอดภัยครับผมทุกท่านสวัสดีครับ